สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ผลงานไม่เข้าเป้าแมนยูเตรียมขายฮอยลุนด์ขาดทุนยับซัมเมอร์นี้ ในข่าวนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพร้อมพิจารณาขายรัสมุสฮอยลุนด์กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กนะครับช่วงซัมเมอร์นี้ที่ราคา 30 ล้านปอนด์ตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,320 ล้านบาทครับตามรายงานจากเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีเมื่อวันอังคารที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาฮอยลุนด์ครับย้ายมาจากอตาลันตาโดยค่าตัวสูงถึง 64 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 2,816 ล้านบาทเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 และถึงแม้ทำผลงานไม่เป็นที่น่าพอใจกับฤดูกาลแรกในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ตามนะครับแต่ก็ยังกดไป 16 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 43 นัดครับอย่างไรก็ตามนะครับฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยหัวหอกร่างใหญ่วัย 22 ปีนะครับฟอร์มแย่กว่าเดิมล่าสุดเพิ่งทำได้แค่ 8 ประตูเท่านั้นนะครับจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 45 นัดนั่นทำให้ปีศาจแดงมีแผนนะครับที่จะโละฮอยลุนด์พ้นทีมแบบยอมขาดทุนโดยพร้อมขายที่ราคา 30 ล้านปอนด์ซึ่งไม่ถึงครึ่งจากราคาที่ซื้อมาครับทุกท่านคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับหากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ